สวัสดีค่ะพบกับเบนอีกครั้งกับรายการ YLG Go Night นะคะ วันนี้เป็นวันจันทร์นะคะที่ สิบสี่ กุมภาพันธ์ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ค่ะ เป็นวันวาเลนไทน์นะคะ แต่ว่าถ้าใครดูราคาทองคำจะเห็นได้ว่าวันศุกร์ที่ผ่านมาทองคำไม่อ่อนโยนเลยนะคะ มีการ rebound ขึ้นจากระดับต่ำสุดบริเวณ หนึ่งพันแปดร้อยยี่สิบเอ็ด ยู เอส ดอลลาร์ ounce ค่ะ แต่หลังจากนั้นเขามีการผ่านระดับแนวต้านสำคัญสำคัญจนทำให้ต้องมีการปรับมุมมองนะคะ พอยต์คือทองคำมีการผ่านระดับสูงสุดของวันก่อนหน้าผ่านบริเวณ หนึ่งพันแปดร้อยห้าสิบสาม ก็นำมาซึ่งแรงซื้อทางเทคนิคเดี๋ยวเราจะไปว่ากันนะคะว่าตอนนี้เกิดอะไรขึ้นนะคะ แล้ว scenario การคาดการณ์ของทองคำมีการเปลี่ยนแปลงหรือไม่ วันนี้มองยังไงนะคะ เดี๋ยวเป็นขออนุญาตไป wrap up กันดีกว่าค่ะว่าตัวราคาทองคำนะคะในช่วงที่ผ่านมาเนี่ยมีอะไรเปลี่ยนแปลงบ้างนะคะ ไปดูที่ราคาสมาคมก่อนค่ะ วันนี้ราคาสมาคมนะคะ ซื้อขายอยู่ที่ประมาณ สองหมื่นแปดพันสี่ร้อยห้าสิบ บาทต่อบาททองคำนะคะ แล้วก็ขายออกที่ สองหมื่นแปดพันห้าร้อยห้าสิบ บาทต่อบาททองคำค่ะ ราคา YLG นะคะ ก็ซื้อเข้าขายออกห่างกัน สามสิบ บาทต่อบาททองคำเช่นเดียวกันนะคะ ซื้อเข้าในราคาที่แพงกว่าสมาคมเกือบๆร้อยนึงเลยนะคะ ซื้อเข้าที่ สองหมื่นแปดพันห้าร้อยสิบห้า บาทต่อบาททองคำนะคะ ตอนนี้ราคา Gold Spot อยู่ที่ หนึ่งพันแปดร้อยห้าสิบเจ็ด ยู เอส ดอลลาร์ ounce นะคะ เราไปดูสิ่งที่เกิดขึ้นในตลาดทองคำเมื่อวันศุกร์กันดีกว่าค่ะว่าเกิดอะไรขึ้นพัฒนาการอะไรที่ทำให้ทองคำมีการเปลี่ยนแปลงมากขนาดนี้นะคะ ก็ต้องบอกว่าหลักๆแล้วเป็นมองมีสามเรื่องนะคะที่ช่วยหนุนทองคำในวันศุกร์ เรื่องแรกจะเป็นการเปิดเผยตัวเลขเศรษฐกิจสหรัฐในช่วงวันศุกร์ค่ะ ที่ออกมาแย่เกินคาดตัวเลขที่ว่านั้นคือผลสำรวจจากมหาลัยมิชิแกนนะคะ เป็นการสำรวจความเชื่อมั่นผู้บริโภค ซึ่งปรากฏว่าดัชนีความเชื่อมั่นผู้บริโภคในเดือนกุมภาพันธ์ค่ะ ปรับตัวลดลงแต่ หกสิบเอ็ดจุดเจ็ด นะคะ ตัว หกสิบเอ็ดจุดเจ็ด หรือว่าดัชนีความเชื่อมั่นผู้บริโภคจะเป็นเส้นสีฟ้าอันนี้นะคะ เรียกว่าการแตะ หกสิบเอ็ดจุดเจ็ด เนี่ยเป็นระดับต่ำสุดนับตั้งแต่ปี สองพันสิบเอ็ด เลยค่ะ แล้วก็แย่กว่าที่นักวิเคราะห์คาดการเอาไว้ว่าจะอยู่ที่ประมาณ หกสิบเจ็ดจุดห้า ด้วยนะคะ ตัวเลขเศรษฐกิจสหรัฐที่ออกมาแย่เกินคาดก็เป็นปัจจัยหนึ่งที่หนุนทองคำในช่วงคืนวันศุกร์นะคะ แต่ค่ะดราม่ามักมาตอนค่ำๆนะคะ จะเห็นได้ว่าราคาเนี่ยทะยานขึ้นปรับตัวสูงขึ้นนะคะ ในช่วงประมาณกลางดึกนะคะ หลังเที่ยงคืนไปแล้วนะคะ แล้วก็เป็นการปรับตัวสูงขึ้นอย่างมากด้วยค่ะปัจจัยแน่นอนค่ะที่ช่วยหนุนทองคำกระตุ้นแรงซื้อทองคำก็จะเป็นเรื่องของความตึงเครียดระหว่างประเทศนะคะ geopolitical risk หรือว่าความขัดแย้งระหว่างประเทศค่ะ ตอนนี้เป็นประเด็นเรื่องของยูเครนเป็นหลักนะคะ สหรัฐเองออกมาเตือนต่อเนื่องนะคะว่าอยากให้ชาวอเมริกันเนี่ยอพยพออกจากยูเครนภายใน สี่สิบแปด ชั่วโมง เพราะว่าถ้าพูดถึงกำลังทางการทหารของรัสเซียที่ประชิดพรมแดนยูเครนตอนนี้เนี่ยก็ถือว่ามีกำลังทางการทหารมากเพียงพอที่จะบุกยูเครนแล้วนะคะ คุณไบเดนก็ออกมาเตือนนะคะ ล่าสุดเสาร์อาทิตย์ที่ผ่านมาสหรัฐก็มีการถอนเจ้าหน้าที่สถานทูตนะคะที่กรุงเคียฟของยูเครนออกมาแล้วนะคะ และประเทศก็ออกมาเตือนเช่นเดียวกันค่ะ ท่าทีของรัสเซียเองก็ยัง deny นะคะ ยังปฏิเสธการมีแผนการที่จะบุกยูเครน แต่การที่รัสเซียมีการซ้อมรบร่วมกับเบลารุสเองนะคะ มีการเคลื่อนกำลังพลเข้าไปใกล้พรมแดนยูเครน มีการประเมินค่ะว่าตอนนี้กำลังทางการทหารของรัสเซียที่ใกล้พรมแดนยูเครนเนี่ยมีประมาณมากกว่า หนึ่งแสนสามหมื่น นายนะคะ ซึ่งประเด็นเหล่านี้เองค่ะทำให้ตลาดกังวลนะคะว่าถ้ารัสเซียบุกยูเครนจริงๆ นาโต้เข้ามาแทรกแซงจริงๆ สถานการณ์มันอาจจะเลวร้ายนะคะ เพราะฉะนั้นค่ะข่าวนี้ความกลัวนี้เกิดขึ้นในวันศุกร์แล้วก็กระตุ้นให้เกิดแรงขายสินทรัพย์เสี่ยงนะคะตลาดหุ้นวันศุกร์ของสหรัฐเนี่ยปรับตัวรับข่าวนี้ไปเรียบร้อยแล้วค่ะลงแรงในวันศุกร์นะคะแน่นอนพอกระแสเงินทุนไหลออกจากการลงทุนในสินทรัพย์เสี่ยงก็แสวงหาสินทรัพย์ปลอดภัยค่ะวันศุกร์จะเห็นได้ว่าสินทรัพย์ปลอดภัยมีการมีกระแสเงินทุนไหลเข้าทั่วทุกสินทรัพย์เลยนะคะเป็นการไหลเข้าในวงกว้างเลยทองคำเองก็มีอานิสงส์เชิงบวกจากแรงซื้อสินทรัพย์ปลอดภัยนะคะแต่อีกหนึ่งสินทรัพย์ปลอดภัยที่เราพูดถึงกันมาตลอดคือพันธบัตรรัฐบาลสหรัฐค่ะแรงซื้อพันธบัตรรัฐบาลสหรัฐเป็นปัจจัยกดดันบอนด์ยีลด์หรืออัตราผลตอบแทนพันธบัตรรัฐบาลสหรัฐให้ปรับตัวลงค่ะจะเห็นได้ว่าวันศุกร์ที่ผ่านมาอันนี้เป็นกราฟ compare นะคะเปรียบเทียบระหว่างราคาทองคำซึ่งเป็นสีส้มนะคะแล้วก็กราฟตัว ยู เอส ten year Treasury Yield หรือว่าอัตราผลตอบแทนพันธบัตรรัฐบาลสหรัฐอายุสิบปีเนี่ยจะเป็นสีฟ้าค่ะจะเห็นได้ว่าวันศุกร์ที่ผ่านมาค่ะทั้งสองสินทรัพย์กลับมาเคลื่อนไหวในทิศทางตรงกันข้ามเรียบร้อยแล้วนะคะแล้วถ้าสังเกตดีๆค่ะจะเห็นได้ว่าตัวเส้นสีฟ้าก็คือบอนด์ยิลด์สิบปีเนี่ยร่วงลงจากเลเวลประมาณ สองเปอร์เซ็นต์ นะคะลงมาแตะ low ที่ หนึ่งจุดเก้าหนึ่งหนึ่งสองเปอร์เซ็นต์ ในวันศุกร์จากแรงซื้อพันธบัตรในฐานะสินทรัพย์ปลอดภัยค่ะแน่นอนพอมีกระแสเงินทุนไหลเข้าทองโดยตรงนะคะพอมีกระแสเงินทุนไหลเข้าตัวพันธบัตรกดดันบอนด์ยิลด์ให้ร่วงลงก็เลยเป็นอีกหนึ่งปัจจัยที่หนุนทองคำในฐานะสินทรัพย์ที่ไม่ได้ผลตอบแทนในรูปแบบของดอกเบี้ยค่ะทีนี้นะคะมาดูประเด็นถัดไปนะคะที่ช่วยหนุนทองค่ะบอกก่อนว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นมีความเสี่ยงนะคะที่อาจจะทำให้ชาติตะวันตก sanction นะคะหรือคว่ำบาตรการส่งออกน้ำมันแล้วก็แก๊สของรัสเซียนะคะซึ่งใจนี้เองค่ะความตึงเครียดที่เกิดขึ้นในวันศุกร์เนี่ยเป็นปัจจัยหนึ่งที่หนุนทำให้ตัวราคาน้ำมันค่ะที่พุ่งขึ้นอยู่แล้วตอนนี้เนี่ยยิ่งพุ่งขึ้นต่อเนื่องนะคะวันนี้เนี่ยตัว West Texas Intermediate นะคะเป็นสัญญา ดับเบิลยู ที ไอ เนี่ยมีการปรับตัวสูงขึ้นมากกว่า หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ในช่วงวันนี้แล้วก็แตะระดับสูงสุดนับตั้งแต่ปี สองพันสิบสี่ ค่ะตัว Brent เองก็ปรับตัวสูงขึ้นค่ะขึ้นมาเคลื่อนไหวราวๆเก้าสิบดอลลาร์ต่อบาร์เรลนะคะพอราคาน้ำมันปรับตัวสูงขึ้นแบบนี้ค่ะก็ยิ่งกระตุ้นการคาดการณ์เกี่ยวกับเงินเฟ้อนะคะว่าราคาน้ำมันปรับตัวสูงขึ้นกระตุ้นเงินเฟ้อให้ปรับตัวสูงขึ้นก็เลยเป็นปัจจัยหนุนทองในฐานะสินทรัพย์ที่ช่วยป้องกันความเสี่ยงจากเรื่องของเงินเฟ้อในอีกทางหนึ่งเพราะฉะนั้นค่ะถ้าถามว่าข่าวรัสเซียยูเครนส่งผลกับทองอย่างไรก็ต้องบอกว่าหนุนทองนะคะหนุนมิติแรกคือกระตุ้นแรงซื้อสินทรัพย์ปลอดภัยหนุนมิติที่สองคือราคาน้ำมันที่พุ่งขึ้นกระตุ้นความเสี่ยงเรื่องของเงินเฟ้อแล้วดันมากระตุ้นทองคำในฐานะสินทรัพย์ที่ช่วยป้องกันความเสี่ยงจากเรื่องของเงินเฟ้อด้วยนี่คือสิ่งที่เกิดขึ้นกับทองคำค่ะเพราะฉะนั้นก็ไม่น่าแปลกใจที่ทองคำจะมีการปรับตัวสูงขึ้นอย่างมากในช่วงกลางดึกของคืนวันศุกร์ค่ะทีนี้การปรับตัวขึ้นของทองนะคะในวันศุกร์เนี่ยอีกหนึ่งจุดที่ทริกเกอร์ทำให้ราคาทองคำมีการปรับตัวสูงขึ้นคือแรงซื้อทางเทคนิคค่ะแรงซื้อทางเทคนิคในวันศุกร์เนี่ยเกิดขึ้นมีทั้งเรื่องของเอ่อตัวแรงซื้อนะคะจากการ break out กรอบ triangle นะคะอีกจุดหนึ่งค่ะแรงซื้อ follow buy ด้วยแรงซื้อ short squeeze ด้วยนะคะเกิดขึ้นเพราะอะไรอันนี้เป็นกราฟราคาทองคำนะคะย้อนหลังไปตั้งแต่เดือนสิงหาของปี สองพันยี่สิบ นะคะเป็นอยากให้ทุกคนเห็นภาพรวมว่าตอนนี้ทองคำเป็นอย่างไรบ้างนะคะ จะเห็นได้ว่าในช่วงที่ผ่านมาค่ะทองคำเขาเคลื่อนไหว consolidate ในกรอบ triangle นะคะแล้วก็ถ้าเราลองลาก trend line เชื่อมจาก all time high ของราคาทองคำบริเวณ สองพันเจ็ดสิบห้า มาเชื่อมกับ high ของทองคำบริเวณ หนึ่งพันแปดร้อยเจ็ดสิบเจ็ด ซึ่งเป็น high ในช่วงเดือนพฤศจิกาจะได้เส้น trend line เส้นหนึ่งนะคะซึ่งเส้นนี้เนี่ยเมื่อวันศุกร์อยู่แถวๆประมาณ หนึ่งพันแปดร้อยสี่สิบ ต้นๆนะคะนี่คือความสำคัญแล้วหนึ่งนะคะอีกเส้นหนึ่งค่ะถ้าเราลากเชื่อมจาก monthly high นะคะของทองคำนะคะในช่วงประมาณเดือนเมษปีปีที่แล้วนะคะที่บริเวณ หนึ่งพันเก้าร้อยสิบหก มาเชื่อมกับ high ของทองคำเดือนพฤศจิกาที่ หนึ่งพันแปดร้อยเจ็ดสิบเจ็ด เนี่ยเราก็จะได้อีกเส้นหนึ่งค่ะซึ่งวันศุกร์ที่ผ่านมาเส้นนี้เนี่ยตรงกับ หนึ่งพันแปดร้อยห้าสิบสาม เห็นไหมคะว่า หนึ่งแปดสี่ ต้นๆ high ของวันก่อนหน้าเป็น trend line ด้วยนะคะแล้วก็เส้น หนึ่งแปดห้าสาม เป็น high ของเดือนมกรานะคะ high ของปีนี้แล้วก็เป็น trend line ด้วยดังนั้นค่ะการ break out แนวต้านแบบนี้ค่ะเลยทำให้นักลงทุนนะคะที่เป็นสายเทคนิคละกันนะคะพอผ่านแนวต้านสำคัญวิธีการของเขาก็คือ หนึ่ง follow buy ซื้อตามไปนะคะเล่นกับเรียกได้ว่ากับ flow นะคะ อีกด้านหนึ่งค่ะ คนที่มีการขายไว้นะคะ มีการเปิดสถานะขาย short open เอาไว้ค่ะ พอ trigger ผ่านแนวต้านสำคัญวิธีการของเขาก็คือควบคุมความเสี่ยงค่ะ ควบคุมความเสี่ยงสถานะขายนะคะ ก็ทำด้วยการ long close หรือว่าซื้อเพื่อปิดสถานะขายนะคะ เพราะฉะนั้นแรงซื้อที่เกิดขึ้น whatever ค่ะไม่ว่าจะเป็น follow buy นะคะ หรือว่าแรงซื้อปิดสถานะขาย หรือที่เขาเรียกว่า short squeeze เนี่ยก็เป็นปัจจัยหนึ่งที่ trigger ทำให้ทองคำค่ะ ดีดขึ้นแรงมากนะคะ ดีดขึ้นมาประมาณเนี่ยค่ะ ยี่สิบถึงสามสิบ เหรียญภายในระยะเวลาไม่กี่นาที แล้วก็ขึ้นมาทำ high ที่บริเวณ หนึ่งพันแปดร้อยหกสิบห้า ยู เอส ดอลลาร์ นั่นเองนะคะ เพราะฉะนั้นถ้าถามว่าปัจจัยที่หนุนทองในวันศุกร์มีอะไรบ้างหนึ่งนะคะเรื่องของยูเครนเนี่ยแหละค่ะ ยูเครนนะคะทำให้มีแรงซื้อทองในฐานะสินทรัพย์ปลอดภัย ราคาน้ำมันที่พุ่งขึ้นก็หนุนทองในฐานะสินทรัพย์ที่ช่วยป้องกันความเสี่ยงจากเรื่องของเงินเฟ้อนะคะ ตัวเลขของมอมิชิแกนดัชนีความเชื่อมั่นผู้บริโภคของสหรัฐก็ออกมาแย่เกินคาดนะคะ รวมถึงปัจจัยบวกต่างๆ ก็ trigger ทำให้เกิดแรงซื้อทางเทคนิค นี่คือ สาม เรื่องหลักที่หนุนทองในวันศุกร์ที่ผ่านมาค่ะบวกรวมกับเสาร์อาทิตย์ที่ผ่านมานะคะ มีเจ้าหน้าที่เฟดเริ่มออกมาคัดค้านการขึ้นดอกเบี้ย ศูนย์จุดห้าเปอร์เซ็นต์ ในการในการประชุมเดือนมีนาแล้วค่ะ คนที่ว่านี้นะคะ คนนี้เป็นประธานเฟดสาย dove นะคะ คุณแมรี่ดาลีเป็นประธานเฟดสายซานฟรานซิสโกค่ะ มีการออกมาให้สัมภาษณ์กับ Face the Nation ช่อง ซี บี เอส ของสหรัฐนะคะ ออกมาบอกว่าการขึ้นดอกเบี้ย ศูนย์จุดห้าเปอร์เซ็นต์ ในเดือนมีนาคมเนี่ยดูเหมือนว่าอาจจะกระทันหันแล้วก็แข็งกร้าวเกินไปนะคะ ซึ่งถ้าหากว่าเฟดขึ้นดอกเบี้ยแบบกระทันหันแล้วก็แข็งกร้าวเกินไป อาจจะส่งผลเสียต่อเป้าหมายของเฟดทั้งด้านการเติบโตทางเศรษฐกิจแล้วก็เสถียรภาพด้านราคานะคะ เพราะฉะนั้นปัจจัยเหล่านี้เองค่ะ ก็เลยหนุนทองอยู่นะคะบ่ายวันนี้ค่ะ ถ้าใครสังเกตราคาทองคำมีการพักตัวลงมานะคะ พักลงมาในเลเวลประมาณ หนึ่งพันแปดร้อยห้าสิบ ยู เอส ดอลลาร์ แล้วก็ดีดขึ้นอีกรอบหนึ่งนะคะ ปัจจัยที่ดีดนะคะหนุนให้ทองดีดในช่วงบ่ายเนี่ยจะมาจากช่วงตลาดยุโรปนะคะ อย่าลืมว่าข่าวที่เกิดขึ้นในวันศุกร์เกิดขึ้นในช่วงปลายตลาดสหรัฐ เท่ากับว่าตลาดยุโรปเนี่ยยังไม่ได้ price in ยังไม่ได้เล่นข่าวนี้เลยนะคะ เพราะฉะนั้นวันนี้ค่ะตลาดหุ้นยุโรปเปิดมาเรียกได้ว่าแดงเถือกนะคะ แดงยกแผงเลยนะคะ ทุกประเทศในยุโรปวันนี้ตลาดหุ้นแดงหมดนะคะ รวมถึงสัญญา Futures หุ้นของสหรัฐด้วย ก็เปิดตลาดเอามีการแกว่งตัวในแดนลบนะคะ ซึ่งก็มีแนวโน้มที่ตลาดหุ้นสหรัฐวันนี้จะเปิดตลาดในแดนลบเช่นเดียวกัน เพราะฉะนั้นค่ะโหมด risk off ของนักลงทุน การหลีกเลี่ยงความเสี่ยงของนักลงทุนเนี่ยเป็นปัจจัยสำคัญที่หนุนทองคำในช่วงบ่ายวันนี้นะคะ นี่คือสิ่งที่เกิดขึ้นในตลาด เพราะฉะนั้นตราบใดที่ความกังวลเรื่องของรัสเซียยูเครนยังคงอยู่ ก็อาจจะมีแรงซื้อสลับเข้ามาในตลาดทองคำเป็นระยะค่ะ แต่ว่าทิศทางทองคำต่อจากนี้เนี่ย ถ้าถามว่าจะเป็นอย่างไรต่อไปก็ต้องบอกว่าเรื่องของรัสเซียยูเครนนี่แหละค่ะ พัฒนาการที่เกิดขึ้นนะคะ ก็ต้องไปวัดกันว่าจะเป็นพัฒนาการเชิงบวกแบบเคลียร์กันได้นะคะ หรือทุกอย่างมันจะรุนแรงรัสเซียมีการบุกยูเครนจริง ซึ่งจะเป็นปัจจัยสำคัญที่จะกำหนดทิศทางทองคำในระยะถัดๆไปค่ะ แน่นอนว่าเรื่องรัสเซียเราต้องตามข่าวเรียกได้ว่า ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะคะ แต่ก็มีข่าวที่มีอยู่ในตาราง มีอยู่ใน schedule ที่อยากให้ทุกท่านติดตามนะคะในสัปดาห์นี้เป็นขอ wrap up ทั้งสัปดาห์ไปเลยแล้วกันนะคะ อย่างวันนี้ค่ะไม่มีตัวเลขเศรษฐกิจสหรัฐ แต่ว่าช่วงเวลาประมาณ ห้าทุ่มนะคะ จะมีถ้อยแถลงของคุณเจมส์บุลลาร์ดประธานเฟดเซนต์หลุยส์นะคะ แล้วก็วันอังคารจะมีการเปิดเผยตัวเลขสำคัญอย่างดัชนีราคาผู้ผลิตหรือหรือตัว พี พี ไอ รวมถึงดัชนีภาคการผลิต Empire State Index นะคะวันพุธจะมียอดค้าปลีกของสหรัฐ แล้วก็การผลิตภาคอุตสาหกรรมนะคะพฤหัสค่ะ อยากให้ติดตามไฮไลท์อันนี้เป็นพิเศษ ช่วงประมาณตีสองนะคะคาบเกี่ยวระหว่างวันพุธกับวันพฤหัส จะมีการเปิดเผยรายงานการประชุม เอฟ โอ เอ็ม ซี ประจำเดือนมกรานี่ไม่ใช่การประชุมนะคะ แต่เป็นรายงานการประชุมฉบับเต็มค่ะ ซึ่งในรายงานการประชุมนี้เนี่ยอาจจะมี issue มีประเด็นอะไรที่ตลาดยังไม่รับรู้นะคะ แล้วก็ส่งผลกับการคาดการณ์การดำเนินนโยบายการเงินของเฟดได้นะคะ รวมถึงหลังจากนั้นก็จะมีการเปิดเผย jobless claim การอนุญาตก่อสร้างตัวเลขการเริ่มสร้างบ้านค่ะ ที่สำคัญสัปดาห์นี้ช่วงพฤหัสศุกร์ค่ะ จะมีถ้อยแถลงของเจ้าหน้าที่เฟดหลายรายนะคะ อาทิเช่นคุณเจมส์บูลาร์ดจะมาพูดอีกครั้งในช่วง ทุ่มนะคะของวันพฤหัสนะคะ แล้วก็ช่วงประมาณตีห้าเช้ามืดของคืนวันศุกร์จะมีถ้อยแถลงของคุณลอตตาเมสเตอร์นะคะ อีกทั้งในช่วงประมาณสี่ทุ่มสี่สิบห้า ห้าทุ่มของคืนวันศุกร์แล้วก็ตีหนึ่งครึ่งนะคะของคืนวันศุกร์คาบเกี่ยวของวันเสาร์ก็จะมีถ้อยแถลงของคุณคริสโตเฟอร์วอลเลอร์นะคะ คุณจอห์นวิลเลียมประธานเฟดนิวยอร์กนะคะ แล้วก็คุณเลอร์เบรนาร์ดนะคะหนึ่งในคณะผู้ว่าการเฟดด้วยนะคะสิ่งที่อยากให้จับตาในเรื่องของเฟดเนี่ยเบนเชื่อว่าหลายๆท่านเจ้าหน้าที่เฟดเนี่ยน่าจะมีการแสดงความเห็นเกี่ยวกับการขึ้นดอกเบี้ยในเดือนมีนาคมค่ะ ตลาดคาดการณ์ไปไกลแล้วว่าเฟดจะขึ้นดอกเบี้ย ศูนย์จุดห้าเปอร์เซ็นต์ ในเดือนมีนานะคะ เพราะฉะนั้นสัปดาห์นี้อยากให้ติดตามถ้อยแถลงของเจ้าหน้าที่เฟดเพราะอะไร เพราะถ้าหากว่าเจ้าหน้าที่เฟดคัดค้านการขึ้นดอกเบี้ยในการประชุมเดือนมีนา ศูนย์จุดห้าเปอร์เซ็นต์ ถ้าคัดค้านนะคะ เชื่อได้ว่าทองคำจะปรับตัวสูงขึ้นได้จากข่าวนี้แต่กลับกันถ้าหากว่าเจ้าหน้าที่ค่ะสนับสนุนการขึ้นดอกเบี้ยแบบ aggressive สนับสนุนอยากให้เฟดขึ้นดอกเบี้ยไปเลย ศูนย์จุดห้าเปอร์เซ็นต์ ในเดือนมีนาคม นี่อาจจะเป็นปัจจัยที่กดดันให้เกิดแรงขายในตัวตลาดทองคำได้นะคะ แต่ว่าแน่นอนค่ะ สิ่งที่จะส่งผลกับทองมากที่สุดในสัปดาห์นี้เป็นมองว่าเรื่องของรัสเซียเนี่ยแหละค่ะ รัสเซียยูเครนเนี่ยน่าจะเป็นคีย์หลักสำคัญ หลายๆฝ่ายสื่อสหรัฐก็ออกมาบอกค่ะว่าสัปดาห์นี้นะคะ น่าจะเป็นสัปดาห์ตัดสินค่ะว่าตกลงแล้วรัสเซียจะเอายังไงนะคะ จะบุกยูเครนจริงหรือไม่นะคะ หรือว่ายูเครนจะยอมถอยนะคะ ยอมเรียกได้ว่าพับแผนที่จะเข้าร่วมเป็นสมาชิกนาโต้นะคะ เพราะฉะนั้นพัฒนาการในตลาดเรื่องของยูเครนเป็นสิ่งที่เราจะต้องจับตาอย่างใกล้ชิดนะคะ นี่คือปัจจัยพื้นฐานค่ะ ทีนี้มาดูเทคนิคกันดีกว่าค่ะ มีการเปลี่ยนแปลงนะคะ แล้วก็ scenario ที่เกิดขึ้นตลาดทองคำยังเกิดขึ้นได้ในหลาย ๆ มิตินะคะช่วงนี้เนี่ยเบนมีการปรับมุมมองค่ะ หลังจากที่ทองเขามีการผ่าน high บริเวณ หนึ่งพันแปดร้อยห้าสิบสาม นะคะดังนั้นค่ะจาก หนึ่งแปดห้าสาม ลงมาที่ หนึ่งพันเจ็ดร้อยแปดสิบ ก็จะเป็นขาลงชุดหนึ่งนะคะ ก่อนหน้าเรามองว่าการดีดตัวขึ้นถ้าไม่ผ่าน หนึ่งแปดห้าสาม การดีดตัวขึ้นในช่วงที่ผ่านมาอาจจะเป็นลักษณะของ upside corrective เป็นการปรับตัวสูงขึ้นสักสาม wave นะคะ แล้วก็ปรับตัวลงอีกขาหนึ่งก่อนที่จะดีดตัวขึ้นอีกครั้งหนึ่ง แต่เมื่อวันศุกร์ค่ะ การที่ราคาทองคำมีการผ่านระดับ หนึ่งพันแปดร้อยห้าสิบสาม ก็ต้องเปลี่ยนมุมมองนะคะ เท่ากับว่าตอนนี้ค่ะ ขาที่ดีดจาก หนึ่งพันเจ็ดร้อยแปดสิบ เนี่ย ดูเหมือนว่าจะไม่ใช่แค่ สาม ขาแล้วนะคะ เป็นลักษณะของ impulse นะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า นะคะ แล้วก็ที่น่าสนใจค่ะ วันนี้เบนจะโฟกัสนะคะ ชุดขึ้นนะคะ จาก low ของวันศุกร์บริเวณ หนึ่งพันแปดร้อยยี่สิบเอ็ด เป็นพิเศษนะคะ คำถามที่เบนตั้งวันนี้ค่ะ คือชุดที่ดีดขึ้นจาก หนึ่งแปดสองหนึ่ง เนี่ย ตกลงแล้วจบไปที่ high บริเวณ หนึ่งพันแปดร้อยหกสิบห้า หรือยังไม่จบนะคะ เพราะฉะนั้น trajectory วันนี้เป็นโฟกัสก้อนนี้เป็นพิเศษค่ะ แล้วก็เดี๋ยวจะ mark เอาไว้นะคะว่าตรงจุดไหนแนวต้านสำคัญนะคะ ผ่านได้แล้วจะตัด scenario เชิงลบได้นะคะ และจุดไหนถ้าหลุดแล้วควรจะเก็บมือนะคะสำหรับวันนี้ค่ะ ทีนี้ค่ะคำถามแรกนะคะ ถ้าสมมุติว่าการดีดตัวขึ้นจากบริเวณ หนึ่งพันแปดร้อยยี่สิบเอ็ด เฉพาะชุดนี้นะคะ ถ้ายังไม่จบเนี่ยเบนมองว่าวันนี้เป็นการพักตัว แล้วก็มีโอกาสดีดตัวขึ้นอีกหนึ่งขานะคะ ดังนั้นค่ะ วันนี้เบนจะวัดสองเป้านะคะ เป้าแรกถ้าเขาเป็นการพักเพื่อดีดขึ้นอีกขาในชุดดีดขึ้นนี้นะคะ เป้าพักจะอยู่ที่เท่าไหร่ เราสามารถวัดได้ค่ะ วัดเป้าพักเพื่อดีดตัวขึ้นอีกขาเนี่ยใช้ Fibo Retracement นะคะ ลากจาก หนึ่งพันแปดร้อยยี่สิบสี่ ซึ่งเป็น low หนึ่งของทองคำในช่วงวันศุกร์ค่ะ ขึ้นมาหา high ของทองคำในวันศุกร์ที่บริเวณ หนึ่งพันแปดร้อยหกสิบห้า นะคะ ถ้าชุดนี้ยังไม่จบค่ะ น่าจะเป็นการพักตัวเพื่อดีดตัวขึ้นนะคะ ดังนั้นเป้าพักของเขาจะไม่ลึกนะคะ อาจจะลงมาสัก สามสิบแปดจุดสองเปอร์เซ็นต์ ถึง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เพราะฉะนั้นเป้าไม้แรกในการสะสมทองสำหรับคนที่ตกรถนะคะ คือแถวๆนี้ค่ะ หนึ่งพันแปดร้อยสี่สิบห้า ถึง หนึ่งพันแปดร้อยสี่สิบเก้า นะคะ นี่คือไม้แรกไม้เบาๆนะคะ เป็นไม้ที่เตรียมซิ่งนะคะ เตรียมซื้อแล้วก็เล่นสั้นนะคะ นี่คือโซนนี้ หนึ่งแปดสี่ห้า หนึ่งแปดสี่เก้า ซึ่งดูเหมือนว่าเขาจะแอบแอบลงมา test เรียบร้อยแล้วนะคะ ทีนี้ค่ะ จุดไหนที่ต้องระวังสำหรับเบนแล้วนะคะ ถ้าหากว่าเป็นการพักตัวขึ้นเพื่อดีดตัวขึ้นให้ให้จบนะคะสำหรับขานี้เนี่ยเขาไม่ควรลึกกว่า หกสิบเอ็ดจุดแปดเปอร์เซ็นต์ เพราะฉะนั้นการพักตัว เริ่มหลุดนะคะ แรงแล้วก็หลุด หนึ่งแปดสี่ศูนย์ เนี่ยเบนจะเก็บมือก่อนนะคะ ชะลอการเข้าซื้อออกไปก่อนนะคะ ไปรอดูโซนนี้นะคะ โซนแนวรับถัดไปถ้าหากว่าหลุด หนึ่งแปดสี่ศูนย์ เนี่ย ควรจะรอดู trend line เส้นนี้ค่ะ เป็น trend line ที่ลากเชื่อมจาก low ของทองคำในช่วงที่ผ่านมาตั้งแต่ หนึ่งพันเจ็ดร้อยแปดสิบแปด หนึ่งพันเจ็ดร้อยเก้าสิบเอ็ด มาเชื่อมกับ low ของทองคำในวันศุกร์ค่ะ ซึ่งเส้นนี้เนี่ยจะอยู่ราวๆ หนึ่งพันแปดร้อยยี่สิบแปด หนึ่งพันแปดร้อยยี่สิบเก้า นะคะ ดังนั้นนะคะ หนึ่งแปดสี่ห้า หนึ่งแปดสี่เก้า ไม่หลุด นี่คือไม้แรกค่ะ เริ่มหลุด หนึ่งแปดสี่ศูนย์ เป็นแนะนำให้ชะลอการเข้าซื้อออกไปค่ะ ไปรอดูแล้วเข้าซื้ออีกครั้งหนึ่ง ถ้าหากว่าเขาไม่หลุด หนึ่งแปดสองเก้า นะคะ ไม่หลุด trend line เส้นนี้ และควรจะ stop loss ถ้าหากทองคำหลุด หนึ่งแปดสองหนึ่ง เพราะอะไร เพราะจะแสดงว่านะคะ ชุดดีดทั้งหมดอาจจะจบไปแล้ว in case ว่าหลุด หนึ่งแปดสองหนึ่ง นะคะ แต่ตราบใดที่เขาเนี่ยค่ะ ไม่หลุดโซนนี้นะคะ หรืออ่าไม่หลุด หนึ่งแปดสองเก้า โอกาสที่จะดีดตัวขึ้นอีกขาหนึ่งก็ยังมีอยู่นะคะ เพราะฉะนั้นวัดเป้ารับแล้ว มาวัดเป้าขายกันดีกว่า ว่าจุดไหนควรจะขายระยะสั้น จุดไหนผ่านได้แล้ว hold position ต่อได้นะคะ เจอเป็นแล้วค่ะ ทุกครั้งนะคะ เวลากราฟ set up เนี่ย จะใช้ high เดิม แล้วก็ low เดิมในช่วงก่อนหน้า เป็นจุดขาย จุด entry point จุด stop loss เสมอนะคะ ดังนั้นนะคะ ใครอาจจะซื้อเอาไว้แถวๆนี้นะคะ หรือถ้าซื้อเอาไว้ช่วงสายๆของวันนี้นะคะ ถ้าถามว่าจุดไหนจุดขาย วัดเลยค่ะ วัดได้เลยนะคะ แน่นอนค่ะ หนึ่งแปดหกห้า high เดิมของวันศุกร์จะเป็นแนวต้านชี้วัดใช่ไหมคะ แต่ว่าถ้าเขาไม่ผ่านล่ะ จุดไหนที่เราควรจะปล่อยของก่อน ใช้ Fibo สีม่วงอันนี้ค่ะ เบนวัดให้ดูดีกว่านะคะ วัดแนวต้านเริ่มที่ high นะคะ คลิกหนึ่งที่ high ก่อน แล้วก็มาวางที่ low ของวันนี้ค่ะ ดังนั้นจุดขายสำหรับขาซิ่งนะคะ ถ้าหากว่าไม่ผ่านโซนนี้ค่ะ หนึ่งพันแปดร้อยห้าสิบเก้า นะคะ หนึ่งพันแปดร้อยหกสิบ แถวนี้คือ Fibo Retracement ที่ หกสิบเอ็ดจุดแปดเปอร์เซ็นต์ เพราะฉะนั้นโซนนี้ค่ะ ใครไม่อยากถือสถานะมองว่าเสี่ยงมากจะทยอยเบาๆ ขายไปก่อนบางส่วนก็ถือว่า not bad นะคะ จุดที่มองว่าผ่านได้แล้วขยับต่อเนี่ยแน่นอนค่ะ high เดิมนะคะ หนึ่งพันแปดร้อยหกสิบห้า แล้วเบนก็วัด Fibo Expansion อีกชุดหนึ่งด้วยเป็นสีชมพูนะคะ ก็คือคลิกหนึ่งจากจุดเริ่มต้นของ wave ชุดนี้ก็คือ หนึ่งพันแปดร้อยยี่สิบเอ็ด นะคะ มาวางที่ หนึ่งแปดหกห้า แล้วก็มาคลิก สาม ที่ low ของวันนี้นะคะ เบนก็จะได้เป้าเพิ่มเป็น Fibo Expansion ที่ สามสิบแปดจุดสองเปอร์เซ็นต์ ก็จะใกล้ๆกับ high เดิมของวันศุกร์นะคะ ดังนั้น จุดขายนะคะ แบ่งไม้นะคะ ถ้าหากว่าเขาไม่ผ่านประมาณ หนึ่งแปดหกหนึ่ง หนึ่งแปดห้ เก้า นะคะเอ่อแล้วก็เก็บไว้หน่อยค่ะ ยังไงก็ช่วงนี้ติดไม้ติดมือถือทองไว้บ้างนะคะ เพราะว่าสถานการณ์ในรัสเซียยูเครนก็ยังไม่แน่ชัดว่าเขาจะพัฒนาการไปในรูปแบบไหนนะคะ ดังนั้นนะคะนี่คืออาจจะแบ่งไม้แรกสำหรับคนที่ไม่อยากแบกรับความเสี่ยงนะคะเอ่อถ้าหากว่าผ่านโซนนี้ไปได้ถือต่อไปอีกหนึ่งนะคะ ไปรอดูโซนนี้ค่ะ หนึ่งแปดหกห้า หนึ่งแปดหกเจ็ด นะคะ และถ้าผ่านจุดนี้ไปได้ค่ะ ต้านสำคัญตอนนี้คือ หนึ่งแปดเจ็ดเจ็ด ค่ะ หนึ่งแปดเจ็ดเจ็ด หนึ่งแปดเจ็ดแปด เป็น Fibo Expansion ที่ หกสิบเอ็ดจุดแปด ด้วยนะคะ แล้วก็ที่สำคัญค่ะ หนึ่งแปดเจ็ดเจ็ด เป็น ไฮเดิมของเดือนพฤศจิกาปีที่แล้วนะคะเบนมองว่าการผ่าน หนึ่งแปดเจ็ดเจ็ด เนี่ยสำคัญมาก เพราะว่าเราจะสามารถตัด scenario เชิงลบในภาพใหญ่ออกไปได้ด้วยนะคะ ดังนั้นนี่คือเนี่ยค่ะ ก็ถ้าหากว่าผ่าน หนึ่งแปดเจ็ดเจ็ด เป็นมองว่าทิศทางทองในภาพใหญ่จะเป็นบวกมากยิ่งขึ้นเลยนะคะ นี่คือทิศทางทองวันนี้นะคะ point คือเนี่ยค่ะ นี่คือแบงค์แรกนะคะ หนึ่งแปดสี่ห้า หนึ่งแปดสี่เก้า นะคะ จุดที่หลุดแล้วอยากให้ชะลอการเข้าซื้อคือ หนึ่งแปดสี่ศูนย์ ค่ะมารอเข้าซื้ออีกทีนึง ถ้าทองคำเขาไม่หลุด trend line แถวๆประมาณ หนึ่งแปดสองเก้า หลุด หนึ่งแปดสองหนึ่ง นะคะ แนะนำ stop loss นะคะ ดีดตัวขึ้นไปไม้แรกที่จะขายทำกำไรออกไปก่อนนะคะ ถ้าไม่อยากแบกรับความเสี่ยงคือ หนึ่งแปดห้าเก้า หนึ่งแปดหกหนึ่ง นะคะ ผ่านจุดนี้นะคะ หรือใครอยากจะขายที่เป้าไกลกว่านั้นคือโซนนี้ค่ะหนึ่งแปดหกห้า หนึ่งแปดหกเจ็ด ค่ะ ต้านสำคัญที่สุดตอนนี้ หนึ่งแปดเจ็ดเจ็ด นะคะ แล้วก็ trajectory ของกราฟนะคะ ทองจะขึ้นได้มากน้อย หรือมีการปรับตัวลงหรือไม่ ขึ้นอยู่กับสถานการณ์ในรัสเซียยูเครนเป็นหลัก เพราะฉะนั้นนี่คือสิ่งที่เราจะต้องระมัดระวังค่ะ อีกจุดหนึ่งนะคะ ที่เบนอยากให้ระมัดระวังเพิ่มเติมก็คือถ้าหากว่าทองคำมีการดีดตัวขึ้นก็จริงนะคะ แต่ถ้าหากว่าเขากลับมาเกิดสัญญาณ อาร์ เอส ไอ bearish divergence นะคะ ใน หนึ่ง ชั่วโมง หรืออาจจะเกิดใน สี่ ชั่วโมง เป็นสัญญาณที่เราต้องระมัดระวังนะคะ ความไม่แน่นอนรออยู่ แล้วก็ความไม่แน่นอนส่งผลกับทองได้ทั้งสองทิศทาง ดังนั้นต้องระมัดระวัง แวะมาดูบาทนิดนึงค่ะ บาทยังเป็นเทรนด์ของการแข็งค่าอย่างต่อเนื่องเลยนะคะ หลังจากที่ขึ้นไป test กรอบบนของ sideway down ที่ สามสิบสามจุดสี่เจ็ด หลังจากนั้นบาทก็ลงเป็น Impulse ล่าสุดเนี่ยเขาเพิ่งหลุดแนวรับสำคัญค่ะ สามสิบสาม สามสิบสองจุดห้าสอง สามสิบสองจุดห้าห้า เท่ากับว่าเทรนด์บาทเนี่ยเขาก็เคลื่อนไหวอยู่ในกรอบเนี่ยค่ะ เป็น trend line นะคะ เป็น downtrend line สีเขียวนี้ค่อนข้างชัดเจนนะคะ รับถัดไปบาทตอนนี้อยู่ที่ สามสิบสองจุดสามแปด ถึง สามสิบสองจุดสี่สอง นะคะ รับอยู่โซนนี้อาจจะเกิดการ rebound กลับระยะสั้น การกลับไปอ่อนค่าเนี่ยเขาจะต้องกลับไปยืนเหนือ สามสิบสองจุดห้าสอง สามสิบสองจุดห้าห้า เท่านั้นนะคะ โดยมีต้านระดับถัดไปอยู่ที่ประมาณ สามสิบสองจุดเจ็ดเจ็ด ถึง สามสิบสองจุดแปดห้า นะคะ การหลุดเลเวลประมาณ สามสิบสองจุดสามแปด สามสิบสองจุดสี่สอง เนี่ยถือว่าเป็นอีกหนึ่งจุดที่มีนัยสำคัญนะคะ เพราะว่าเขามีการหลุดเนี่ยค่ะ จะหลุดกรอบ sideway down อันนี้นะคะ แล้วก็อาจจะเปิดโอกาสให้บาทเนี่ยกลับไปแข็งค่ารับถัดไปนะคะ ก็คือประมาณ สามสิบสองจุดหนึ่งแปด สามสิบสองจุดสี่ สี่ ศูนย์สี่ นะคะโดยรวมบาทยังเป็นทิศทางของการแข็งค่านะคะ จริงๆแล้วดอลลาร์แข็งบาทควรจะอ่อนใช่ไหมคะ หลายคนอาจจะงงๆว่าเอ๊ะทำไมดอลลาร์แข็งแล้วทำไมบาทแข็งด้วยนะคะ ต้องบอกว่าวันสองวันนี้อาทิตย์ที่แล้วนะคะ มีกระแสเงินทุนไหลเข้าทั้งในตลาดพันธบัตรแล้วก็ตลาดหุ้นด้วยนะคะ ก็เลยเป็นที่มาสำคัญที่ทำให้ตัวค่าเงินบาทมีการแข็งค่า แล้วก็ส่งผลกดดันราคาทองคำในประเทศนั่นเองนะคะ นี่คือทอง นี่คือบาทนะคะ โอเคค่ะ เบนน่าจะครบถ้วนแล้วนะคะ เบนขออนุญาตขายของนิดนึงนะคะ ตอนนี้วางเหรียญประกัน ห้าหมื่น สามารถซื้อขายทองคำแท่ง เก้าสิบเก้าจุดเก้าเก้า ได้ หนึ่งกิโล เก้าสิบหกจุดห้า ได้ หกสิบ บาททองนะคะ ใครเทรดในตลาด ที เฟก ก็สามารถมาเปิดพอร์ตลงทุนกับ YLG Futures ได้นะคะ ตอนนี้มีโปรโมชั่นลดค่าคอมมิชชั่น แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ทุก Product ลดตั้งแต่สัญญาแรกไม่มีขั้นต่ำด้วยค่ะ หรือใครสนใจเทรดสัญญา Futures ต่างประเทศนะคะ ก็สามารถมาเปิดพอร์ตลงทุนกับ YLG Futures ได้ค่ะ เพราะว่า YLG Futures ร่วมมือกับ ซี เอ็ม อี Group นะคะ พานักลงทุนไทยไปเทรดสัญญา Futures ต่างประเทศแล้วนะคะ ไม่ว่าจะเป็น Crude Oil Futures Comex Gold Futures Indices Futures ตัว Cryptocurrency Futures ก็มีนะคะ หรือใครสนใจออมทองค่ะ ดับเบิลยู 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 ดอท วาย แอล จี โกลด์ เซฟวิ่ง ดอท คอม นะคะ เริ่มต้นออมได้แค่ หนึ่งร้อย บาทเท่านั้น เลือกออมได้ทั้งรายวันแล้วก็รายเดือนค่ะ สำหรับวันนี้เป็นขอจบการรายงานเพียงเท่านี้นะคะ แล้วก็ติดตามข่าวสารอย่างใกล้ชิดนะคะ เรื่องประเด็นยูเครน เรื่องประเด็นรัสเซียถือว่าเป็นปัจจัยสำคัญที่อาจจะทำให้ทองคำมีการเคลื่อนไหวผันผวนได้นะคะ ดังนั้นแนะนำว่าลงทุนด้วยความระมัดระวังนะคะ แล้วก็ติดตามข่าวสารอย่างใกล้ชิดค่ะ สุขสันต์วันวาเลนไทน์ด้วยนะคะ Happy Valentine ทุกท่านด้วยค่ะ แล้วพบกันใหม่วันพรุ่งนี้ค่ะ สวัสดีค่ะ